กักตัว ห้า วันเที่ยวอีก สิบเอ็ด วันเอาไหมครับ แล้วมีคนถามว่า แล้วพวกเราทุกๆคนที่ไม่ใช่นักเดินทางไม่ใช่นักท่องเที่ยวไม่ได้ผู้มีเงินไม่ใช่เป็นนักธุรกิจแล้วจะทำกันได้ยังไงแล้วจะไปกันได้ตอนไหนสบายดี สวัสดีครับ ทฤษฎีใหม่ออกมาแล้วครับมันคือการนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นั่นเองเมื่อคลิปที่แล้วเราเคยบอกเอาไว้ว่า มันจะมีการผ่อนผันเกิดขึ้นก็เพราะว่าโลกใบนี้มันมีวัคซีนเข้ามาแล้วแล้วถูกฉีดกันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วด้วยมันก็เลยทำให้ผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลยครับอย่างเช่นที่อเมริกาเองก็ดีอิสราเอลเองก็ดีอินโดตอนนี้ก็เริ่มฉีดแล้วนะครับลาวเองเนี่ยก็ฉีดไปแล้ว สองแสน โดสด้วยกันแล้วก็ของไทยเนี่ยกำลังจะมาวันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับมันก็คือมาที่ สองแสน โดสมาจากซิโนแวคนะฮะ แล้วก็จะเริ่มฉีดได้เร็วที่สุดเนี่ยวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนนี้กุมภาพันธ์ครับแล้วก็เดือนหน้าเนี่ยจะได้ถึง แปดแสน โดสและเดือนต่อไปเนี่ยจะได้ถึง สองล้านโดสและเดือนประมาณเมษาพฤษภาเนี่ยก็จะได้ของ แอสตราเซเนกา ที่ผลิตในเมืองไทยนะครับ อีกประมาณล็อตใหญ่ๆเลยด้วยกันเพราะฉะนั้นของเราเองเนี่ยเราเองก็คงจะได้จากของ ซีโนฟาร์มนะครับแล้วก็ของ สปุตนิก ไฟว์ ของรัสเซียนะฮะซึ่งล็อตข้างหน้าเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเข้ามาอีกประมาณสักสองล้านถึงสามล้านโดสด้วยกันนะฮะเพราะว่าตอนนี้มันได้ถูก confirm มันได้ถูกการยืนยันและสนับสนุนเป็นอย่างมากนะครับว่าวัคซีนเนี่ยได้ผลจริงๆและผลข้างเคียงเนี่ยแทบจะไม่มีเลยเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดการผ่อนผันขึ้นครับจำได้ไหมครับเมื่อตอนประมาณสักมกราที่เราเกิดด่านปิดแล้วประมาณสักมีนาเมษามันเกิดทฤษฎี travel bubble กันเกิดขึ้นก็เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันไม่อยากจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันย่ำแย่มีการเดินทางกันได้ในเขตที่ไม่มีผู้ติดเชื้อ แต่ว่าประมาณพฤษภามิถุนาเหตุการณ์นั้นก็จะต้องปิดลงก็เพราะว่าทั่วโลกเริ่มระบาด กราฟเริ่มสูงขึ้นแล้วก็สูงขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งถึงธันวาจนกระทั่งถึงมกรา มันสูงขึ้นอย่าพูดถึงเรื่องการ travel bubble เลยครับอย่าพูดถึงเรื่องการไปมาหาสู่กันเลยครับทุกประเทศปิดด่านหมดปิดเมือง ร้านค้าปิดลงทุกอย่างปิดลงมีความตึงเครียดมากขึ้นรัดเข็มขัดมากขึ้นมีกฎระเบียบออกมามากมายก็เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันทำให้เราอ่ะกำจัดกำหนดวิธีการของเชื้อโรคอ่ะไม่ให้แพร่ระบาดออกไปแต่ณตอนนี้เหตุการณ์มันผ่อนคลายมากขึ้นครับก็เพราะว่าวัคซีนเรากำลังจะได้และขณะเดียวกันในพื้นที่หรือในเมืองนั้นๆเนี่ยก็ควบคุมกันได้อย่างดี ก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาถึงเรื่องผ่อนผันแนวความคิดวิธีการเปิดเมือง เมื่อวานนี้เองครับประเทศไทยเมื่อวานนี้เองครับเกิดเจรจากันเกิดขึ้นของการท่องเที่ยวที่มันเป็นการเริ่มต้นครับของการท่องเที่ยวที่นำนักท่องเที่ยวประมาณเจ็ดสิบคนเนี่ย มาในเที่ยวบินเที่ยวบินเดียวกันแล้วขณะเดียวกันเข้ามาในโรงแรม สี่พัน วาที่จังหวัดภูเก็ต ด้วยจำนวนคนทั้งหมด เจ็ดสิบ คนนะครับ มากักตัวอยู่ในห้องเนี่ยห้าวัน ให้แน่ใจมากขึ้น แล้วก็เปิดให้เขาอยู่ในโรงแรม ท่องเที่ยวอยู่ในโรงแรม ชายหาด สปา ฟิตเนส เล่นกีฬา กิจกรรมอยู่ในนั้นเนี่ยอีกประมาณ สิบเอ็ด วัน อันนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้ วิธีการคิดอย่างเงี้ยมันคิดตอนประมาณตุลา แต่ตอนนั้นน่ะมันเป็นตอนช่วงเวลาที่เชื้อโรคกำลังระบาดค่อนข้างเยอะ ไม่มีใครอยากจะให้คนอื่นเนี่ยเดินทางเข้ามาครับ แต่ตอนนี้เศรษฐกิจค่อนข้างแย่ แต่ละเมืองปิดลง ธุรกิจปิดลง และนี่มันเป็นเหตุการณ์ที่เป็นการทดลองใช้ครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ เกิดขึ้นแล้วคนต้องการ มันจะมีกลุ่มอย่างประเภทนี้อีกเต็มไปหมดเลยครับ ที่จะมาใช้บริการและไปที่จังหวัดอื่นๆ แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันมีผู้ติดเชื้อ มันบางทีไอ้วิธีการอย่างเงี้ยมันอาจจะปิดตัวลงก็ได้ แต่อย่างน้อยซะมันได้เริ่มนับหนึ่งนับสองนับสามแล้วครับ แล้วมันก็คงเป็นข่าวดังไปทั่วประเทศนะครับ ก็เพราะว่าทุกคนจับตามองดูครับว่าทฤษฎีนี้เนี่ย work ไหม แล้วถ้าเกิดมัน work ล่ะครับ มันก็จะทำวิธีการอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆ แล้วมันก็ผ่อนคลายเข้าไปเรื่อยๆ ขณะเดียวกันวัคซีนก็จะมาแล้วถูกฉีด ทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ผมก็ได้ทราบข่าวมานะครับ ก็คืออย่างสปป.ลาวเองก็ดีเนี่ยทางด้านภาคเอกชนนะครับ ก็กำลังทำวิธีการอะไรอย่างนี้อยู่นะครับ ก่อนหน้านี้ประมาณสักตุลาคม ผมทราบเกี่ยวกับเรื่องทางภาคเอกชนของที่สปป.ลาวกำลังจะจัดทำ Travel Business อยู่เพียงแค่ประมาณของคนที่มาเจรจาทางการค้านะครับ อยู่ใน area ที่ถูกจำกัดนั้น อยู่ในโรงแรมที่ถูกจำกัดนั้น เพียงแค่ สาม วันแล้วกลับ โดยที่ไม่ต้องออกไปไหน แต่แน่นอนครับ เขาต้องมีผ่านการ test เชื้อจากประเทศ แล้วก็เดินทางไปที่สปป.ลาว แล้วตรวจเชื้ออีกครั้งหนึ่ง แล้วก่อนจะกลับก็ต้องถูกการตรวจเชื้อแล้วกลับมาที่เมืองไทย แต่เหตุการณ์นั้นนะก็ปิดตัวลงก็เพราะว่าในช่วงตุลาพฤศจิกาธันวานั้นนะมีการติดเชื้อของทั่วประเทศนี่ค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็สปป.ลาวเองเนี่ยก็ยังคงคุมผู้ติดเชื้อเนี่ยได้อยู่ที่ศูนย์คนนะฮะ ณ วันนี้เนี่ยยังมีผู้ติดเชื้อที่อยู่ในโรงพยาบาลอยู่ประมาณสัก สามถึงสี่ คนนะครับ แต่เป็นเวลานานมากแล้ว แล้วยังไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ ซึ่งจริงๆแล้วสปป.ลาวเนี่ยควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้อย่างดีมากและเข้มงวดมากๆนะครับ แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ต้องมีวันผ่อนผัน มีวันเกิดการเจรจา มีวันเกิดการเดินทางกันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นไอ้ทฤษฎีเก่าๆเนี่ยนะครับมันจะถูกขุดขึ้นมาและลองใช้ ถ้าที่อื่นใช้แล้วมันได้ผลก็จะเอามาใช้ด้วยนะฮะ นั่นคือสิ่งที่เขาพยายามที่จะคิดค้นแล้วก็ดำเนินการกันอยู่ แล้วมีคนถามว่า แล้วพวกเราทุกๆคนที่ไม่ใช่นักเดินทางไม่ใช่นักท่องเที่ยวไม่ได้ผู้มีเงินไม่ใช่เป็นนักธุรกิจแล้วจะทำกันได้ยังไงแล้วจะไปกันได้ตอนไหนมันก็คือต้องเกิดจากคนกลุ่มน้อยก่อนค่อยๆทำก่อนถ้าเกิดไม่ดีมันจะผลกระทบที่น้อยอยู่ในอาณาเขต อยู่ในสถานที่นั้นๆอยู่ในอาณาเขตนั้นๆแล้วมันจะกลับมาได้นะครับเพราะฉะนั้นเขาไม่มีทางเลยครับที่จะเปิดทีเดียวตูมให้ทุกคนสามารถเดินทางได้และอยู่ในแอเรียภาคจังหวัดเนี่ยอันนั้นน่ะต้องปลอดภัยจริงๆถึงจะทำได้นะฮะทั้งหมดเนี่ยมันต้องเกิดจากคนกลุ่มเล็กก่อนแล้วมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆไม่แน่นะครับเป็นคนที่เจรจากันนักธุรกิจก่อนแล้วเสร็จเรียบร้อยก็คือเป็นนักท่องเที่ยวที่เป็นกรุ๊ปทัวร์ก่อนหรือมากขึ้นไปเรื่อยๆขณะเดียวกันเป็นคนธรรมดาที่ถูก ฉีดวัคซีนแล้วถึงจะเดินทางได้แล้วขณะเดียวกันทั้งหมดเนี่ย จะไม่มีผู้ติดเชื้อแล้วเป็นภูมิคุ้มกันหมู่ทุกคนเนี่ยไม่มีผู้ติดเชื้อแล้วก็สามารถเดินทางได้อันนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับหมายความว่าเริ่มจากนับหนึ่งจากคนเพียงแค่สิบคนลองทำกันก่อนนับสองคนยี่สิบคนนับสามคนสามร้อยคนนับสี่คนพันคนนับห้าคนหมื่นคนที่สามารถที่จะเดินทางไปได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูกันว่านับหนึ่งหรือนับสองเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วมันจะผ่อนผันไปเรื่อยๆครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขณะเดียวกันสถานการณ์ณตรงนี้มันดีขึ้นเรื่อยๆมันมีแสงสว่างปลายอุโมงค์อันขนาดใหญ่นั่นคือวัคซีนที่ทุกประเทศนี้รอกำลังจะได้และได้เร็วกว่าที่คาดคิดเอาไว้ด้วยครับ มีการคาดคะเนกันเกิดขึ้นนะครับว่ามันอาจจะเปิดเสรีหรือเปิดด่านเนี่ยนี่เป็นการคาดเดานะครับว่าจะเปิดด่านได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ประมาณสักไตรมาสสามหรือไตรมาสสี่คือประมาณเดือนตุลาหรือพฤศจิกายนนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าการนับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่เนี่ยประสบความสำเร็จนะฮะ ข่าวที่ออกมาเนี่ยทุกอย่างเป็นข่าวดีนะครับเพราะว่ามันได้ผ่านจุดสูงสุดของผู้ติดเชื้อที่มากที่สุดไปแล้วและตอนนี้ กราฟมันกำลังลงนั่นคือมีผู้ติดเชื้อที่น้อยลง มีผู้เสียชีวิตที่น้อยลงอย่างมากๆอันนี้แหละครับมันเป็นสิ่งที่มันเป็นสัญญาณที่จะบอกว่าตอนนี้ มันกำลังกลับเข้ามาสู่ภาวะปกติแต่จะเร็วขนาดไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเราทุกคนครับถึงจะมีวัคซีนถึงจะมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่างไงซะเราก็คงจะต้องใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างแล้วก็ล้างมือนะครับเพราะว่าจะมีวัคซีนเร็วขนาดไหนถ้าเราไม่ทำวิธีการแบบนี้ยังไงซะมันก็กลับมาไม่ได้เร็วหรอกครับขอให้เรา มีมาตรการแล้วก็ยังรักษาความปลอดภัยให้กับตัวเราแล้วก็ที่บ้านและคนที่เรารักด้วยนะครับ คราวหน้าถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรดีๆเราจะมาแบ่งปันกันนะครับกับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ ข่าวดีนะครับข่าวดีมาทุกวันเลยขอให้การนับหนึ่งครั้งนี้ประสบความสำเร็จ